จามีบัตจะพามาดูอะไรเนี่ย15นาทีนะทุกคนไม่อยู่นานสวัสดีจ้ะพี่เพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้สาวดังมาเที่ยวนะคะเห็นอะไรไหมเอ่ยดูวิวดูวิว ดูวิวดูวิววิวสวยๆวยเพราะวิวฝั่งนี้ก็จะเป็นเด็กเล่นน้ำ <laughs> ดูสระดูสระพี่จิรนันสวัสดีจ้าจิรนันมาดูเขาถ้าไปกับเขาไม่รักมามารักนางก็ได้นะพี่จิรน,นันสวัสดีค่ะเปลี่นยนบรรยากาศโยโย,โยไม่ต้องนองนางนะวันนี้นะ มาเที่ยวมาเที่ยวได้ยินไหมพี่สาวกินส่้มตำอยู่จ้าวัสอนอร่อยไหมาสาวนางพามาดูวิวภูเขาทะเลทะเล ประตูเปิดเองอร่อยอร่อยทานด้วยค่ะกินให้อร่อยนะคะพี่สาวคลัวหนูมันก็พูดเสียงดังเสียงดังโอ้นางวันเที่ยววันนี้ไม่ได้กินข้าวออกมาข้างนอก ออกมาเลเดี๋ยวนะสวัสดีเพ,พื่อนเพื่อนพี่พีทุกคนนะคะขึ <t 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 ้นไม่นานนะทุกคนมาทักทายเฉยๆยดูคุยกันฝั่งนี้ก็จะเป็นวิววิววต้นไม้มีแต่ต้นไม้บรรยากาศ มามากินด้วยการาสนกินด้วยนางออกมาฝั่งนี้ก่อนดูป่าดูเขาดูตรงนี้ดีกว่าโอ้ย <c oughs> <c oughs> กินด้วยคนอร่อยอร่อยสวัสดีค่ะเพื่อนเืนค่ะดูวิวภูเขาดีกว่าเนาะบรรยากาศดีมากเลยพี่ สวัสดีสวัสดี FC สาวค่ะแซบพ,พี่วิไลเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเนี่ยคุยกันจ้าสวยงามเนาะพี่สวยจริงขอบคุณนะคะเลึกสวย วันนี้มากินข้าวข้างนอกถ้าเป็นมองไกลๆมันจะเป็นวิวทะเลเดี๋ยวนางพามาดูวิวทะเลไปใกล้สามีก็ไม่ได้เกียพูดเสียงดังนู่นนั่งกินกาแฟอยู่ถ่ายรูปสานางจะไปกินกาแฟถ่ายตรงนี้แหลย ตั้งกล้องแล้ตั้งกล้องไว้เดี๋ยวนางคุยทางนี้นะ Men vi har en annen familie. Vi har en besvar med dyr. Vi har kontakter av et annet land. Vi har en fyrhetsgespråkning framom all utavskarvisa. Hva betegner du? Nei. Du kan nekkra hva man er. Ja. Er det ok? Ja. Ja. Er det ok? Ja. Er det ok? Ja. Ja. Terima kasih kerana menonton! มันค้างไหมทุกคน <laughs> หันมาหาสาวนางนี่มาโอ้โหหน้าสดมากเลยสดกว่าน,นี้ไม่มีอีกแล้วนะเนี่ยสวัสดีจ้าพี่กีรนันคนสวยสวัสดีคุณอาพรนะคะสวัสดีสิบกร้านดวงตางจ้ามาคุยกับสาวนางนี่มามาถฟา่กาแฟ,ฟเดี๋ยวนางนางเปลี่ยนโลเคชั่นก่อน บรรยากาศจังหวัดไหนคะสาวนางภูเก็ตค่ะเอ่ออันนี้พังงาพังงาใช่หมป้าป้าพียพังงาออโคกล่อยนี่ือคก่อยโกลอนดพังงา อ่าพังงาจ้ะบีเคเคสวัสดีนะคะพัางงาพี่ <P ay> จีพี่นันพัางงาค่ะสวัสดีคุณภาษาอังกฤษนะคะยินดีต้อนรับมาเจ้าสุสานางน,นะคะ มันมีสวนน้าด้วยนะพี่เข้ามาเล่นน้ํากันเด็กๆมาเล่นน้ําแต่ว่านางไม่ถ่ายไปบรรยากาศดีมากเลยมาดูหน้าศาลานีา่เลยบรรยากาศข้างหลังร้นานกาแฟเย็นเยนอากาศดีธรรมชาติหน้ากส็สดสวัสดีค่ะคุณบีเคเคคุณแบงค์ขอหรอ S 1> <S 1> <S <S รู้สึกว่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี9นาทีอยู่ที่ไหนครับภูกเก็ตครับพังงาครับมาเที่ยวพังงาค่ะพังงาพังงาแบงคอก บงคอกสวัสดีค่ะคุณแบงคอก BKK ใช่ไหมใช่คุณแบงคอกไหมกาแฟวิวสามหกสิบทางเข้ามาวิวทางงานจา้าใช่ พี่พี่นันไม่เราไม่ต้องขึ้นนานเนะพี่เนาะมมาคิดถึงนางก็เลยมามาขึ้นหลายคนมาเยอะนะฝั่งนูง้นจะเป็นที่เขาเขาว่ายน้ำกันเขาเรียกสวนน้ำเดี๋ยวนางจะพาไปดูสวนน้ำ เดี๋ยวพาไปดูสวนน้ําซูมดูได้อยู่ก็หลังบางคนก็เรียกว่า,าบางกอกบางกอกก็เรียกแบงคอกนี่นี่พี่ดูเห็นไหมมันมันผิดอะไรไหมเนี่ยมีเด็กๆเ,เข้าเล่นน้ำไม่ได้ใช่เด็กหรอกผู้ใหญ่ลอยน้ํา เนี่ยมันเป็นสวนน้ํามาเที่ยวน่าเย็นชื่นใจนะเดี๋ยวว่าที่ไหนคะคุณพี่ที่พังงาค่ะคุณเอ uh, S I A พังงาพังงาค่ะพังงาสวนน้ำสามร้อยหกสิบเห็นไหมเราถ่ายได้หรอกไม่เป็นมันไม่เห็นคนชาวต่างชาติก็มาเล่นน้ำ นะแห้งหมดแล้วทุกคนภูเขาหันนี้ฮันนี้หันออกหันออกหันออกมาดูวิวดีกว่าภูเขาลำนาภัยดูช้าๆนะคะเดี๋ยวสอนางจะหันให้ดูฝั่งนี้อาจจะเจอทะเลสามรอหกสิองศาหรอใช่ค่ะพี่จีระน,นันอาวพี่จีระนันรู้หรอ สามรอยหกสิบองศาทางเข้าปากทางเข้ามานะเข้าดู google ก็เห็นพี่คิดว่านะใช่แล้วสามร้อยหกสิบองศาฝั่งนู้นจะเป็นทะเลนะเห็นไหม ุณ S A I S S I A E M S E สวัสดีนะคะ สวยไหมแต่อากาศร้อนมากเลยนะอากาศร้อนมากอากาศอากาศร้อนมากร้อนมากพี่ <laughs> ดูหนูสิดูหัวฟูผม ผมนางเป็นไฮไลท์หมดแล้วนี่มองหัวตัวเองก็โอโหแก่มากันเนี่ยแต่เราต้องยอมรับความจริงคุณคุณเอสอีนี่สวัสดีนะคะมองดูตัวเอง เหมือนคนอายุแค่ปีที่สองนะเนี่ยเหมือนคนอายุจะห้าสิบเหมือนคนอายุจะห้าสิบลมพัดบ้างไม่ลมไม่พัดบ้างหรอพัดกับพี่นี่ไงผมปิวอยู่เนี่ย ลมมีอยู่แต่ก็ร้อนเ,อเดี๋ยวสาวนางก็ลงแลยพี่จินนันไม่อยู่นานมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆดูบรรยากาศดีกว่าเนาะขอบคุณนะคะพี่สาวสวัสดีค่ะพี่จินดา สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่จินดาพี่จินดามาจอบคือเกาจะจอบไหรพี่จินดาป้าเบิงกว่าจิทายผู้บ่าวให้เบิงเดี๋ยวจะแอบดูให้ดูเขานั่งคุยกัน สวัสดีจ้าคนสวยน้องซาร่าข่วงสองนะวันนี้น่ะพี่อมพี่อมนี่แหละว,ว่าแล้วพี่อมพี่อมพี่ไม่ขึ้นไหมเนี่ยพี่อมสินสสจอดไว้นะคะทานมือเช้าก่อนโอเคจ้าทานให้อร่อยนะจ้าน้องซาร่า พังงาค่ะพังงาภูเก็ตจา้ามาชมวิวดูเขาสวัสดีค่ะคุณคุณชานิชลาขึ้นอยู่จานานๆานขึ้นวัาสันสวยเนะาะวัสันสวยซี่สวยมากเลยพี่พี่ออมพี่อมสิน สวยๆพี่ออมสินฝั่งนู้นก็เป็นทะเลน่ะภูเขามาดูมันแห้งหมดแล้วป่ายางมันแห้งเดี๋ยวดูป่ายางคือแบบว่าสวัสดีนะจ๊ะน้องซาล่าทานให้อร่อยนะเดี๋ยวพี่ก็ลงแล้วแหละไปเที่ยวบ่ใช่พี่ออกมากินข้าวกับเพื่อน มาทานข้าวกับเพื่อนจ้ะมากินข่าน้ำนางมั่กินข้าวเสร็จแล้วหนูมากินกาแฟแล้วก็จะเข้าบ้านแล้วครับข้ามข้าม่ะเข,า,ขาเรียกอะไรข้ามสะพานสารสินนะวันนี้สาวนางลงเร็วนะคะทุกคนาส,สาวนางอยู่ไม่นานนะวันนี้นะคะทุกคน กี่นาทีแล้ว18นาทีอีกสองนาทีก็ลงแล้วพี่จิพี่น,นันค่ะพี่นันสวยๆอีกสองนาทีสามนางก็ลงนะคะทุกคนปึ๊บสองนาทีสามนางขึ้นไรเมื่อไหร่นะบ่ายโมงค่ะพี่ปกตินางขึ้นบ่ายโมงขึ้นีวมต เนี่ยเวลานางขึ้นเร็วเนะาะประัน <laughs> เร็วจริงไหม่ะมันได้สิบแปดนาทีแล้วนะพี่สาวเลิฟสี่ขอบคุณค่ะพี่สาวสุดจ้าเลิฟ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 นะคะสวัสดีนะคะโซวสวัสดีโอ้ย จะลงเหรอพี่ซุมันเป็นผู้บ้าพี่ซุ <laughs> แอบทายได้นน่แอบทายได้นน่แอบทายได้นน่หัวเข่ากับมูคมุณวิ่ลยขึ้นอยู่วะจันอ๋อพี่วิ่ลยขึ้นอยู่นั่นแหละนาง ไม่ได้เข้าไปหาใครวันนี้นะเดี๋ยวนูลงเนี่ยจะไปเข้าไปจอดไปให้แกอยู่เพราะว่าถ้าลงไปนี่ไอ้อะไรนะหัวมองหน้าอยู่นะหนูก็เลยไม่ลงสามีมองหน้ามามัวแต่จิ้มโทรศัพท์นั่งรถไปกับเขาหน้าสดใน่พี่หน้าสดหน้าหนูสดมากเลย สาวนางไม่มีแอปหัวก็ฟูโอ้ชีวิตค่อยแม่พี่สุพี่อมเจ้าหัวล่อยยังพี่นันบอกคุณวิไลายขึ้นอยู่พี่สุเจ้าหัวลอยยังหน้าสด พี่สุพีส่สุสอนนางทำเอไอหน่อยสิ <c oughs> <laughs> นางอยากน้าสายกิกอ่ะคอยอยากนาสายสอนคอยแน่ <c oughs> ถ้าไม่ถ้าถ้าไปสอนกันทำเอไออยู่ต้องอยู่ใกล้ๆกันสอน,สอนจับมือสอนนางแจ้งสิเหตุเป็นถ้านุข่าไปนุกิเหตุบุปผิคขึ้นเก่าอันละปึก๊กปึ๊กเหมือนพี่และน้องหัวฟูอยู่ฟูรีเดพี่ เออแต่ว่านั่งก็ไม่ได้สนใจหนูสนค่ะนูสนโอ้ยเบิ่งแน่นนหัวหนูก็ไม่ยอมนะพี่สุไฮไลท์หัวมันเป็นไฮไลท์ทำไมน้องนางอยากหน้าใสไงทำาอ i รูป AI ไอน่ะสวยๆทำเป็นรูปหุ่นดีๆเซ็กซี่เซ็กซี่ ไปได้เวลาลงแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะบกไม้บกมือเลยจ้า บกมือเลยจ้ะพี่พี่สุพี่สุพี่สุนางเล่นโทรศัพท์เยอะนะ่ะดูตาหนูแดงเห็นไหมตาแดงา <laughs> นางก็เลยพักสายตาด้วยเลยเคุณนะคะพี่สุพี่พี่สุแล้วก็พี่จิรนันคนสวยแล้วก็พี่อ้อมศิลนนะคะแล้วก็สาวซาร่านะจ๊ะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ14ล้านดวงตากับ4ล้านเลิฟนะคะกดไลค์กดให้คอยในยเ้อพี่น้องหายามาย่อมหายามายอดแก้อักเสบแล้วอีหยังจบเกมเกมโอเวอร์หายามายอดแก้อักเสบแล้วอะไรเป็นอักเสบพี่อะไรอักเสบพิสุ อะไรค anyway, ือเป็นอักเสบเจ้าแก่ต i̇şte ิเจ้าทอนติมือนี้ตาอักเสบอ๋อใช่หยอดอยู่ให้ประปายอดให้อยู่ยอดตาน่ะวันวันศุกอ่ะนางเจ็บตามากเลยเล่นโทรศัพท์ลายถอดแว่นนี้คืออ่านไม่ออกเลยนะตัวหนังสือน่ะต้องใส่แว่นตลอดเลย ข,ขอบคุณนะคะพี่สุตรนางขออนุญาตลงก่อนนะคะพี่จีรนันบ๊ายบายเลิฟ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 นะคะแล้วก็เลิฟแบบนี้นะคะเลิฟแบบนี้แล้วก็เลิฟมินิฮาร์สนะคะมือก็ดำแท้พี่ก็เพิ่งหายว่าสันจาว่าสันโอเคค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคนบ๊ายบาย ไปเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ